สวัสดีครับผมครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องครับเกษตรกรทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้กับบรรยากาศที่เก่าเด้อครับพี่น้องครับผมอยู่กับ คอกควายน้องบีมคือเก่าเนาะครับผม
จ้า
ครับผมน้องบีมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมคอกควายน้องบีมเฮานี่ตั้งอยู่ไสก็ครับ
อยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับพี่น้องอยู่บ้านกระนวนนะครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็มีควายงามๆราคาถูกๆคือเก่านะครับผมมาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเฮาไปเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับผม
จ้า จ้า
นะครับผมคลิปที่แล้วก็ขอบคุณนะครับผม FC คือเก่านะครับผม
แม่น
นะครับอีพออยู่ทางไกลนะครับผมนะครับ
ทางอุบลกับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
อุดรจ้ะ
อุบลกับอุดรนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับบัดนี้เฮา มีมาเปิดแบ่งพี่น้องเฮาจักโตครับมื้อนี้
สองโตจ้ะมื้อนี้
มี2โตนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับมี 2โตด้วยครับพี่น้องครับผม นะครับเฮาไปเริ่มต้นกับตัวแรกของเพิ่นนะครับผมตัวแรกนี่เพิ่นมีชื่อว่าจั่งใดครับ
เมมณีจ้ะตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่มณีเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
อายุเพิ่นได้จักปีครับ
อายุเพิ่นได้3 ปีจ้ะ
อายุได้3 ปีนะครับตอนนี้สถานะเพิ่นเป็นจั่งใดครับ
แม่น สถานะตอนนี้เพิ่นท้องได้7 เดือนแล้วจ้ะ
โอ้ท้องแล้วนะครับผม
จ้ะ
โอ้เป็นสาวซ้ำหน่อยแต่ว่าท้องแล้วนะครับพี่น้องครับผมท้องกับพ่อใดครับ
<laughs> เพชรอีสานจ้ะท้องกับเพชรอีสาน
โอ้ท้องกับพ่อเพชรอีสานนะครับมีเอกสารนะครับพี่น้องนะครับ
จ้ะ
เพชรอีสานนะครับผมท้องใน7 เดือนนี่ก็คือตรวจท้องให้แล้วนะครับผม
แม่นจ้ะให้หมอมาตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
ท้องให้แล้วนะครับพี่น้องครับผมมันสูงไรไปไหนครับแม่นี่
สูง127บวกลบจ้ะ
สูง127บวกลบด้วยครับ
แม่นจ้ะ
นะครับเป็นสาวท้องแรกนะครับผม
จ้ะ
ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้59,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
59,000 บาทตอนนั้นนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้
จ้ะ
ราคาเกษตรกรล้วนๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม
จ้ะ
นะครับ59,000 บาทนะครับซื้อ1ได้2นะครับผม
แม่นจ้ะ
ได้3กับเสีย
<laughs>
<laughs> เสียกับหมากกระดิ่งคือเก่านะครับผมคอกน้องบีมนะครับแถมพี่น้องคือเก่านะครับผมวันนี้ห้อยเบื้องอัตลักษณ์หน้าตาเป็นครับพี่น้องนะครับผม
จ้ะ อัตลักษณ์มาเต็มจ้ะตัวนี้
ถือว่าอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับตัวนี้ครับผมนะครับตาแต้มใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ตาแต้มนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้องนะครับเบื้องโคนเขาควายใหญ่เนาะครับผมนี่
จ้ะ
กระบาลกว้างนะครับเบื้องครับพี่น้องนะครับปากคาบแก้วชัดเจนนะครับผม นะครับเบื้องอ่องคอ นะครับมะพร้าวใหญ่นะครับทุ่งถอกทุ่งเท่าชัดเจนเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
กีบเล็บกีบเท่าดีนะครับผมเบื้องรอบๆตัวเพิ่นครับพี่น้องครับผม เบื้องรอบๆตัวนะครับเป็นควายที่ เนี่ยหนังดีเนาะครับผม
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
เพิ่นอาจสิ ย้อนลงไปแน่นะครับเพิ่นว่าเพิ่นท้องใกล้สิออกแล้วนะครับผม
จ้ะ
นะครับพี่น้องเพิ่นท้องได้7 เดือนแล้วครับผมเบื้องท้ายเบื้องหางมันครับผมนะครับ ท้ายดีหางสวยนะครับหางบ่เล่าบ่ดอกนะครับ
หางบ่เลาบ่ดอกจ้ะ
หางบ่เล่าบ่ดอกนะครับเบื้องนมเพิ่นครับพี่น้อง นมเพิ่นเริ่มลงแล้วเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับนี่นมควายสาวนะครับพี่น้องนมซีเต้านะครับผม นะครับกำไร หน้าหลังนี้นะครับพี่น้องเบื้องครับผมนะครับเบื้องลำตัวลำคิงเบื้องเต็มๆครับพี่น้องนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาทวนรายละเอียดนะครับตัวนี้เป็นแม่ท้อง ท้องกับเพชรอีสานนะครับผม
แม่นจ้ะ
ท้องกับเพชรอีสานได้7 เดือนนะครับผมเป็นควายสาวท้องแรกนะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
ควายสาวท้องแรกนะครับส่วนสูงเพิ่นอยู่เท่าไหร่ครับ
127บวกลบจ้ะ
127บวกลบเปิดราคาไว้แค่
59,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
59,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ
59,000 บาทซื้อ1ได้2นะครับพี่น้องราคาสามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลสนใจโทรมาสอบถามคอกน้องบีมได้คือเก่านะครับบัดนี้
ต่อรองได้จ้ะ จ้ะ
จูงเพิ่นย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องเบิ่งชัดเจนทุกซอกทุกมุมครับพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับแม่นี่ ครับผม
หูจ้ะจับไปใส่ก็ไป
รับประกันตามนี้รับประกันท้องนะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
ครับผมบัดนี้เข้าไปเบิ่งกับตัวที่2นะครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องมาเบิ่งกับตัวที่2นะครับผมนะครับตัวที่2ตัวนี้นะครับเพิ่นชื่อว่าแม่หยังครับตัวนี้
จ้ะ แม่ปุ๋ยจ้ะตัวนี้
ชื่อว่าแม่ปุ๋ยนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับตอนนี้สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับ
สถานะตอนนี้เพิ่นผสมเจ้าพายุได้เดือนหนึ่งจ้ะ
โอ้ผสมเจ้าพายุ ได้ขวบเดือนเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับก็คือเพิ่นว่ายังเงียบอยู่นะครับ
จ้ะ
เงียบอยู่ครับพี่น้อง
แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ติดท้องหลายอยู่จ้ะ
โอ้เพราะว่าเพิ่นผ่านรอบมาแล้วนะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับก็คือมีเปอร์เซ็นต์ติดท้องหลายนะครับผมเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
จ้ะ เพิ่นสูง127บวกลบจ้ะ
สูง127บวกลบด้วยครับพี่น้องนะครับควายสายอ้างสายพัฒนานะครับผมลูกตัวแรกเพิ่นเป็นตัวใดครับ
จ้ะ ตัวแม่จ้ะ
เป็นตัวเมียนะครับผม
แม่น
ตัวเมียครับพี่น้องนะครับ วันนี้ราคาจะเปิดไว้หลายปานใดครับแม่ปุ๋ย
เปิดไป49,000 บาทจ้ะ
49,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมนะครับผู้ใดทันผู้นั้นได้เด้อครับตัวนี้ครับผม
แม่นจ้ะ จ้ะ
ราคานี้พี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับ
จ้ะ
ก็คาดว่าเปอร์เซ็นต์ติดน่ะสิหลายอยู่ครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่น อาการเพิ่นก็เงียบอยู่นะครับ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นก็เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึง
แม่นจ้ะ
ก็สิบ่ผสมติดยากเนาะครับผม นะครับลักษณะนี้นะครับผมนะครับเบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับผมนะครับ
จ้ะ
หน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยครับพี่น้องนะครับผมมีแต้มแน่อยู่ครับพี่น้องนะครับ แต้ม
แก้มจ้ำจ้ะ
จ้ำ จ้ำไม่ใช่ <laughs> จำบ่จำพี่น้องกับเบื้องเอานะครับเบื้องปากคาบแก้วชัดเจนครับพี่น้องนะครับผม อ่องคอนะครับ เอิกหมักเผาใหญ่นะครับขอแข้งขอขาใหญ่ครับตัวนี้ครับผมขอแข้งขอขาดีนะครับกีบเล็บกีบเท้างามนะครับผม มองนี่เพิ่นหะรถมาสิเนาะครับนี่
แม่นจ้ะ
แดงๆนี่นะครับผมเบื้องลำตัวลำคิงเพิ่นเป็นกล้วยสายอ้างเนาะครับ
แม่นสายอ่าง
เป็นกล้วยสายอ้างทรงลูกงามเลยครับพี่น้อง
ทรงลูกงามขนาดจ้ะตัวนี้
ทรงลูกงามเนาะครับผมนะครับเป็นกล้วยสายอ้างนะครับเบื้องท้ายเบื้องหางเพิ่นครับพี่น้องนะครับ ท้ายดีหางสวยนะครับพี่น้องนะครับหางผัวยาวดีนะครับผม นมซีเต้านะครับ นมซีเต้าครับพี่น้องนะครับผมกินยาเก่งๆครับพี่น้องนะครับผมกินยาดีนะครับผม
แม่นจ้ะ กินยาดีบ่มีตำหนิฮอดยาเกี่ยวยากับบ่ทันให้หลับจ้ะ
<laughs> ครับพี่น้องครับผมเบิ้งครับจูงมาทั้งพี่นะครับผมเดี๋ยวมาทวนรายละเอียดให้พี่น้องเบิ้งครับสำหรับตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับ
มาพี่เร็ว
เดี๋ยวผมมาทวนรายละเอียดให้พี่น้องเบิ้งนะครับตัวนี้ครับผม ดึงไปทั้งปุ่นให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม
มาเร็ว
ครับ ตัวนี้เพิ่นชื่อว่าแม่ปุ๋ยเนาะครับผมนะครับมีลูกไว้แล้วตัวหนึ่งนะครับตอนนี้สถานะเพิ่นผสม
จ้ะ จ้ะ
เจ้าพายุ
เจ้าพายุมันห่วงกินยา
ผสมกับเจ้าพายุได้ เดียนเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ผสมเจ้าพายุได้เดียนครับพี่น้องครับผมสูงอยู่ที่127นะครับเปิดไว้แค่
หยุด จ้ะ
49,000 บาทเท่านั้นนะครับผม
แม่นจ้ะ
49,000 บาทนี่คือราคาต่อรองกันได้คือเก่านะครับอยู่คอกน้องบีม
จ้ะ ต่อรองได้จ้ะ
ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งเอาก็ได้นะครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
จ้ะ
นะครับช่วงนี้เฮากะแถมให้พี่น้องคือเก่านะครับแถมเสียแถมหมากกระดิ่งให้พร้อมนะครับผมเฮ็ดให้มันสมเงินพี่น้องนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
แม่น
มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมนะครับเพิ่นห่วงกินยาพี่น้องเบิ่งครับ
จ้ะ <laughs>
ฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝากติดตามมื้อเก่านะครับคอกควายน้องบีมมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า